สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว หลังจากหายหน้าไปนานนะครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การ์ดคอลเลกชัน Streetfighter นะครับ เพิ่งวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในรอบปกตินะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก หรือเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะครับ สามารถหาซื้อได้หลายช่องทางนะครับ ทาง ไลน์ ทาง Shopee แล้วก็บางคนก็เจอที่ เซเว่น ร้านซีเอ็ด อะไรเงี้ยครับ มีหลายช่องทางลองศึกษาดูนะครับ หาซื้อไม่ยากครับ ที่ผมจะมาแกะวันนี้ไม่ใช่ของรอบปกตินะครับ แต่เป็นรอบ pre-order ของมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แล้วครับ ปกติเขาจะจัดส่งกันวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่เนื่องจากต่างจังหวัดก็อาจจะได้รับช้าวันสองวันนะครับ เนี่ยครับ ของ Animate Premium Card Collection นะครับ Streetfighter ทู หนึ่งกล่องบรรจุการ์ดสะสม สาม ใบนะครับ รอบ รอบนี้ก็คือไม่มีขนมนะครับ เป็นแบบการ์ดล้วนๆเลย อ่า ลังหนึ่งก็ลังไม่ใหญ่นะครับ ลังแค่นี้เอง อ่า หนึ่งลังก็มี เจ็ดสิบสอง กล่องนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เปิดออกมานะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ จะระบุทั้งหมดเลยนะครับว่าการ์ดมีกี่แบบ อืม โอเค เดี๋ยวนะครับ มี checklist ให้นะครับ ทั้งหมด สี่ คอลเลกชันนะครับ คอลเลกชัน หนึ่ง ก็คือ normal card สามสิบหก แบบ แล้วก็มี rare card อีก สามสิบหก โอเค ก็คือลายเดียวกันนะครับ สามสิบหก แบบ Collection ทู นะครับ เป็น normal card สามสิบสอง แบบครับ เป็นแนวนอนนะครับ เป็นภาพแนวนอน Collection หนึ่ง เป็นแนวตั้งครับ ต่อไป Collection สาม นะครับ เป็น rare card สิบหก แบบนะครับ แล้วก็ super rare card อีก สิบหก แบบนะครับ three color อืม rare สิบหก super rare อีก สิบหก นะครับ อืม แล้วก็ Collection ที่ สี่ นะครับ เป็น Super Rare Card สามสิบสอง แบบนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Super Secret Rare Card อีก หก แบบนะครับ หรือ เอส เอส อาร์ หก แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็มี Promotion Card อีก หก แบบนะครับ Promotion Card นี่ก็ทั้ง หก แบบก็คือจะสุ่มแถมในล็อต Pre-order ลังละ หนึ่ง แบบนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ใบไหนนะครับ แล้วก็จะมี Ultra Rare Card อีก สาม แบบนะครับ อืม หายากสุดนะครับ ultra rare สามแบบ และสุดท้ายนะครับ เป็น ที วี Magazine Promotion Card อีก สี่ แบบครับ โอเค นี่นะครับ รายละเอียดครบ ครับ พอแกะออกมาก็จะมีทั้งหมด หก แพ็คนะครับ เท่านี้ อ่า แพ็คละ สิบสอง กล่อง หกสิบสอง เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ กล่องแบบขนาดเล็กลงนะครับ สวยงามครับ ลายสองฝั่งนี้ลายเดียวกันนะครับ เปิด เดี๋ยวลองแกะดูแพ็คแรกเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า โอ้ กล่องแบบใสน่ารักมาก อ่า ก็ข้างในก็จะมีทั้งหมด โอ้ย มันช็อก มันช็อกโกแลตเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง กล่องนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้ อ่า โอ้ อ๋อ พอกล่องหนึ่งก็คือ จะมีอันเนี้ยครับ สามใบ อันนี้ก็คือตัวที่แถมมาในลังหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่พับนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ แต่ถ้าแกะออกมาจากกล่องก็จะได้แบบนี้นะครับ อ๋อ ปึ๊บ โอ้ ลุ้นดูนะครับ โอ้ ทำดีมาก รอบนี้ทำดีมากเลยนะครับ คิดได้ยังไงเนี่ย แบบมีที่ใส่อย่างดีเลย อ๋อ มีซองให้ด้วย โอ้ ลงทุนมากเลยนะครับ เนี่ยครับ มีที่ใส่สวยงาม ปึ๊บ อ่า ดาวซิมนะครับ ดาวซิม น่าจะเป็น น่าจะเป็น normal card collect อ๋อ มีเขียนบอกนะครับ หมายเลขแปด collection หนึ่ง นะครับ normal โอเค ปึ๊บ อ๋อ มาแล้วครับ เป็นโฮโลแกรมนะครับ มันเป็นเลเซอร์นะครับ โอ้ สวยมากครับ นี่ครับ ผมว่าสวยนะ ออกแบบสวยแล้วก็พิมพ์สวยมากเลยอะ แต่ว่ากระดาษบาง อันนี้ก็กระดาษบางไปนิดนึงนะครับ ถ้าได้ ผมว่าบางกว่า บางกว่าอุลตร้าแมนนะครับ จริงถ้าได้ ถ้าได้เท่าอุลตร้าแมนจะสวยเลย แต่ก็แต่ออกแบบการพิมพ์มาสวยมากครับ อันนี้จะเป็น ขออนุญาตเปิดโพยนะครับ อ๋อ เจอแล้ว เอ่อ super rare นะครับ Collection สาม อ่า เอส อาร์ Collection สาม หมายเลข สิบห้า มีบอกไว้นะครับรายละเอียด super rare มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ นี่ก็เลเซอร์เหมือนกันครับ เป็นแคม แคมมี่นะครับ แคมมี่ เดี๋ยวนะ อันเดียว อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ แคมมี่ แคมมี่เวอร์ชันบาดเจ็บนะครับ เป็น super rare นะครับ คอลเลกชันสี่ โอเค คอลเลกชันสาม มีทั้ง rare แล้วก็ super rare คอลเลกชันสี่ จะเป็น super rare สามสิบสอง แบบ โอเคครับ สวยมาก กล่องแรกก็ได้ super rare ไปแล้วสองนะครับ เพราะว่าอัตราการออกน่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะมี N เอ้ย N หนึ่ง ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะเหลือเพราะต้องเปิด เจ็ดสิบสอง กล่อง อ่า อันนี้ normal collection สอง นะครับ อ่า เวก้า นะครับ เวก้า น่าจะเป็น collection หนึ่ง collection ไหนเนาะ collection หนึ่ง นะครับ เป็น rare นะครับ เป็น rare เป็นโฮโลแกรมลายปริซึมนะครับ ธรรมดา ปึ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้กล่องใส่การ์ดเนี่ย อันนี้ได้เป็นริว ริวนะครับ แต่แรกเป็นชุนลีนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลยครับ คนละลายกันเลย ข้างในก็เป็นฉากชุนลีกับดันซิมนะครับ โอเค โอ้ อีฮอนดะนะครับ normal collection หนึ่ง ปึ๊บ อ๋อ มาแล้วครับ ไบสัน ไบสันนะครับ เอ่อ การ์ด R collection หนึ่งครับ ปึ๊บ อ่า ริวนะครับ normal collection หนึ่ง อันนี้ซ้ำนะ เอ้ย ไม่ซ้ำนะครับ collection สอง ไบสัน แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นบาดเจ็บนะครับ normal การ์ด rare collection สามนะครับ collection สาม rare อ่า ปึ๊บ อ่า เอส อาร์ นะครับ collection สี่ บังก้านะครับ บลังก้า อ่า กายนะครับ สมัยก่อนผมชอบเรียกว่ากิว <laughs> เป็นตัวละครที่ชอบชอบชอบเล่นมากที่สุดนะครับ การ์ด R Collection สาม อันนี้เปลี่ยนไปอีกแล้วครับ เป็นริวแต่ว่าฉากเป็นเวก้านะครับ หลายฉากมากเลย ปึ๊บ ไบสันนะครับ R Collection หนึ่ง ปึ๊บ อันนี้ซ้ำนะครับ อันนี้ Collection สองนะครับ เคน Normal ครับ สามสิบสอง เป็นสามสิบหก สามสิบหกใบนะครับ ชุดแรกที่จะแกะ สามสิบหกใบนะครับ ปุ๊บ อ่า Collection สี่นะครับ เอส อาร์ เคนนะครับ เคนบาดเจ็บ อ่า เคน Collection หนึ่งครับ Normal อ่า แซนกีฟนะครับ Collection หนึ่ง Normal เคน Collection หนึ่ง Normal โอ้ Game Over Collection สอง Normal นะครับ สกัดนะครับ โอ้ ขอบทอง เอส อาร์ Collection สี่ นะครับ เอส อาร์ ก็จะมีแบบทองทองทองนะครับ แล้วก็เป็นโฮโลแกรมลายอะไรสักอย่างนะครับ แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไปกันต่อเลยครับ แซนกีฟนะครับ เอส อาร์ Collection สาม อันนี้ก็สวยนะครับ ที่เป็นเส้นๆทองทองอ่ะ สวยดี ปึ๊บ Real Collection หนึ่งนะครับ เป็น R โอ้ จานซิม Collection หนึ่ง N อ๋อ E Honda R Collection สาม นะครับ อ่า อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว R Collection สาม E Honda เอส อาร์ Collection สี่ นะครับ ตอนนี้ผมว่า Collection สี่ ทำออกมาสวยสุดเลย เท่าที่เห็นนะครับ ยังเหลือพวกการ์ดพิเศษน่าจะยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ อ่า มาแล้วครับ ดี เจ เอส อาร์ Collection สี่ ครับ ปึ๊บ อ่า ดันซิม N Collection สอง อ่า มาอีกแล้วครับ T-Hawk เอส อาร์ Collection สี่ นะครับ ปึ๊บ อ่า Blanka Collection สอง นะครับ Normal ซันกีฟ R Collection สาม อืม ปึ๊บ ริว R Collection สาม นะครับ กล่องสุดท้ายของชุดนี้แล้วนะครับ ได้ จะได้ตัวหายากใบหายากนะครับ ใบหายากในที่นี้คือ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ นะครับ โอ้ R Blanka นะครับ Collection หนึ่ง เซนกิฟ N Collection หนึ่ง แล้วก็ Blanka R Collection หนึ่ง นะครับ อันนี้ฉาก ฉากริวหรือ ริวหรือเคนเนี่ย มาแล้วครับ แพ็คที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ Collection หนึ่ง N นะครับ แล้วก็ Collection หนึ่ง N แบบที่สอง Collection หนึ่ง N แบบที่สาม Collection หนึ่ง R แบบที่หนึ่ง R แบบที่สอง R แบบที่สามนะครับ อันนี้จะเป็น Collection สอง ซึ่งมีแต่ N ล้วนๆ อันนี้ Collection สาม เป็น R นะครับ อันนี้ Collection Collection สาม ที่เป็น เอส อาร์ ครับ แล้วก็คนละคนละลายกันนะครับสองอันนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Collection สี่ เป็น เอส อาร์ ทั้งหมดนะครับ แต่ผมแบ่งออกเป็น ธรรมดากับแล้วก็แบบที่แบบบาดเจ็บโดนอัดมานะครับ โอเค อันนี้เป็นกล่องนะครับแบบแพ็ค โอเค อ่า อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นกล่อง Streetfighter ทู การ์ด เอ้ย Collectible Card ทั้ง สิบสอง กล่องนะครับโหลหนึ่ง อ่า เก็บมาก่อน โอเค อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นพิเศษหาเลเซอร์การ์ดสามใบ อ่า ด้านหลังนะครับ ผลิตไปที่หนึ่งเดือนสอง Animate Print โอเค แกะ แกะออกมานะครับ ก็จะมีที่ใส่การ์ดนะครับ การ์ดคอลเลกชัน ปึ๊บ ด้านหลังก็จะมีให้มีหลายแบบนะครับ หลายหลายแบบนะครับ มากกว่าสอง อันนี้แต่ตอนนี้เห็นแต่ด้านหลังแบบนี้เห็นตอนนี้เห็นแค่ชุลีกับ กับริวนะครับ โอเค โอเค อ่า ตรงนี้ผลิตออกมาดีมากเลยครับ มีแบบ ใส่การ์ดได้นะครับ มีพลาสติกหุ้มด้วย ปึ๊บ อ๋อ คอลเลกชันหนึ่ง อาร์ นะครับ นี่ลายดาวซิมเลย ปึ๊บ ปั๊บ คอลเลกชันหนึ่ง N นะครับ น่าจะชุดนี้ โอ้ชุนลีบาดเจ็บ คอลเลกชันสอง N ครับ อันนี้เป็น ชุนลีนะครับ ปึ๊บ บลังก้า N ชั้นหนึ่ง E Honda N Collection สอง อ่ะ อ่า Sun Gift เอส อาร์ Collection สี่นะครับ อันนี้เป็นริวนะครับริว โอ้ มาแล้วครับ ไบสัน เอส อาร์ Collection สี่ เออ เนี่ยเป็นซอง อ๋อ N Collection สอง ภาพจากเกมเลย อันนี้ R Collection หนึ่งครับ อันนี้ Ken R Collection หนึ่ง อ่า ซ้ำนะครับ N Collection สอง บลังก้า Collection หนึ่ง R ครับ เวก้า N Collection หนึ่ง เอ่อ อันนี้ Collection สามนะครับ เอส อาร์ เป็นบังก้านะครับ อันนี้ E Honda Collection เอส อาร์ ครับ โอ้ ซันกีฟนะครับ Collection สาม เอส อาร์ มันจะซ้ำนะครับ ออกไม่บังก้าก็ซันกีฟ บางตัวละครยังไม่เคยโผล่เลยครับ ซันกีฟ N อย่าง อ่า บัลล็อกอย่างเงี้ยครับ อ่า เอส อาร์ Collection สี่ นะครับ ริว บาดเจ็บ อืม ดี เจ เอส อาร์ Collection สี่ นะครับ บาดเจ็บ Collect R Collection สาม โอเค ดาซิมนะครับ น่าจะชุดนี้ ก็ปึ๊บ R R Collection สาม เหมือนกันครับ Collection สาม R R กับ เอส อาร์ นะครับ รูปเดียวกันนะครับ ต่างกันตรงอันนี้นะครับ ข้างหลังนิดนึง เอส อาร์ จะเป็นเส้นๆนะครับ ก็เส้นทั้งคู่ ปึ๊บ เวก้า R Collection หนึ่ง อ่า มาแล้ว Camry เอส อาร์ Collection สี่ ซ้ำ ดาวซิมนะครับ R เปิดฝั่งนี้บ้าง ปึ๊บ อ่า กายนะครับ R Collection หนึ่งเลย นี่แหละ ปึ๊บ อ่า N นะครับ ยังไม่มีแน่ๆ เวก้า N ริวนะครับ A R นะครับ Collection หนึ่ง ปึ๊บ ไบสัน R Collection หนึ่ง โอ้ Game Over Collection สองนะครับ เคน เคนนะครับ R Collection หนึ่ง ริวนะครับ R Collection สาม ริว เอ้ย N นะครับ ปึ๊บ โอ้ N ครับ เคนซ้ำนะครับ บลังก้า อาร์ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ มาสู่แพ็คที่สามนะครับ อันนี้แกะไว้แล้ว จะเป็นที่ใส่การ์ดชุนลีกับ ริวนะครับ ต่างกันนะครับ ชุนลีก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนะ ชุนลี ชุนลีนะครับ ก็แบบสุ่มนะครับ แต่รอบนี้แต่แต่แพ็คนี้ได้ ริวแค่สามแบบสามสามอันเองครับ อันนี้จะเป็นริวนะครับ เอ้ยไม่เอ่อริวถูกแล้ว เนี่ยนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ อ่า แพ็คที่สามแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว เวก้าเอ็น โอ้ กาย อาร์ โอ้โห เวก้า คอลเลกชัน สาม อาร์ ครับ โอ้ ริว เอส อาร์ นะครับ คอลเลกชัน สี่ เวก้า เอ็น บลังก้า เอส อาร์ นะครับ คอลเลกชัน สาม อ่าอ๋อ มาแล้วครับ สกัด คอลเลกชัน หนึ่ง อาร์ ใบนี้ยังไม่มี ชัวร์ๆปุ๊บ อ่า มาแล้วครับ นี่ เฟยหลงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> ชื่ออะไรนะ เฟยหลงหรือเปล่า เอ่อ R Collection สาม นะครับ เฟย ปุ๊บ กาย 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 นะครับ เอส อาร์ Collection สาม ปึ๊บ อ่า มาแล้วครับ บัลล็อก N นึกว่าจะไม่โผล่แล้ว ริว ซ้ำ บัลล็อก เอส อาร์ Collection สี่ โอ้โห มาแล้วครับ มารัวๆกับบัลล็อก ปึ๊บ อ่า N อ่า ชุนลีครับ ชุนลี R Collection สาม สวยเลย โอ้ ใหม่นะครับ บัลล็อก R Collection สาม โห มา มารัวๆเลย บัลล็อก โอ้บัลล็อกอีกแล้วครับ N ตอนแพ้นะครับ อ่า มาอีกแล้วครับ ดี เจ ครับ เอส อาร์ Collection สาม Real R Collection หนึ่ง ปึ๊บ Vega เอส อาร์ Collection สี่ โอ้ Game Over N นะครับ Collection สอง Real R Collection หนึ่ง ดันซิมนะครับ R Collection หนึ่ง ดันซิม เอส อาร์ Collection สี่ บาดเจ็บนะครับ อ่า เคน เอส อาร์ Collection สี่ ปึ๊บ สกัด N นะครับ น่าจะยังไม่มีหรือเปล่า เอส อาร์ Collection สาม ซันกิฟ มาที่ที่ใส่การ์ดเร็วนะครับ ปึ๊บ อ่า ดันซิม อ๋อ N แล้วก็ N Triple N ไหมเนี่ย อ๋อ E Honda นะครับ R โอ้ เอส เอส อาร์ มาแล้วครับ เอส เอส อาร์ number หก number หก นะครับ อ่า ออกแล้วครับ เอส เอส อาร์ โอ้ เป็นภาพรวมนะครับ สวยมากเลย อันนี้แล้วกัน เอส เอส อาร์ ออกแล้วนะครับ หนึ่งใบ ปึ๊บ เคนครับ เคน แล้วก็ใบสัน อ่า กล่องสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เปิดมาสาม แพ็คที่สามแล้วนะครับ ยังไอได้ เอส อาร์ มาใบหนึ่ง โอ้ เคนนะครับ R Collection สาม สวยมาก บลัง บัลล็อก บัลล็อก อันนี้ ปึ๊บ อ่า ซันกิฟนะครับ R Collection หนึ่ง โอเค เอาไงดีต่อเลยนะครับ